แกงป่าไก่เหนียวค่ะ วันนี้แวะมาทางอาหารไทยเนาะ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะเล็กน้อย เอาพริกแกงเผ็ด แล้วก็กะปิลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดทั้งสองอย่างให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ช่วงที่ผัดถ้าเกิดว่าแห้งหรือว่ากระทะไหม้เนาะ เอาน้ำใส่ลงไปค่ะ ผัดต่อสักพักหนึ่ง จนพริกแกงกับกะปิส่งกลิ่นหอมดีแล้ว เอาเนื้อไก่ที่ล้างสะอาดแล้วใส่ลงไปค่ะ มื้อนี้ซื้อไก่เหนียวมา จานละห้าสิบบาทได้หลายเติบค่ะ ถือว่าราคาบ่แพงเนาะค่ะ ไก่เหนียวจะเอามาแกงหรือว่าเอามาผัดแซ่บค่ะ เนื้อจะเหนียวคล้ายๆไก่บ้านเราเลี้ยง ช่วงที่เราผัดไก่เอากระชาย แล้วก็ใบมะกรูดฉีกใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ดับกลิ่นคาวไก่ แล้วก็ผัดไปจนกว่าไก่เกือบจะสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พู้นละค่ะ แล้วค่อยเติมน้ำ เติมน้ำให้ท่วมเนื้อไก่เลยค่ะ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง ให้น้ำแกงร้อน ให้น้ำแกงเดือดก่อนค่ะ แล้วก็ลองชิมเบิ่ง แล้วก็ค่อยปรุง เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปอีกเล็กน้อยจะได้หอมๆ ปรุงเสร็จแล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วก็เอาบะเขือเปราะบะเขือพวงใส่ลงไป บะเขือถ้าบ่อยากให้ดำหลังจากเราหั่นก็เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนค่ะ ตามด้วยกระชาย พริกไทยค่ะ พริกไทยอ่อนใส่ลงไป แล้วก็ต้มสักพักหนึ่ง รอให้บะเขือ บะเขือพวง แล้วก็พริกไทยสุกก่อนค่ะ เอาถั่วฝักยาวใส่ลงไป พริกชี้ฟ้าเขียวแดงค่ะ พริกชี้ฟ้าสิเฮ็ดให้แกงเฮาน่ากิน สีสวยน่ากิน แล้วก็พริกก็มีรสหวานค่ะ รอให้ผักทุกอย่างสุก ชิมเบิ่งก่อนค่ะ เมื่อกี้ชิมมะเขือว่าสุกบ่สุกเนาะ มะเขือสุกแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ ชะอม แล้วก็กะเพรา กดผักให้ลงไปอยู่ใต้น้ำแกงค่ะ ต้มต่อสักพักหนึ่งให้ผักทุกอย่างสุกดีแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ แกงป่าไก่เหนียว พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง เมนูนี้ขอบอกว่าแซ่บหลาย ทั้งนัวทั้งหอมค่ะ สำหรับข้อยนะกินกับข้าวเหนียว เพราะว่าข้อยเป็นลูกอีสานแซ่บคือกัน แต่ถ้าไผมักข้าวสวยกินกับข้าวสวยก็เข้ากันเข้ากันค่ะ แซ่บหลาย เบิ่งแล้วถ้ามักถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่าเขียนคอมเมนต์ติชมได้ค่ะ แกงป่าไก่เหนียว รสนัวๆกินหอมๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อไผอยากกินนำ เอิ้นทุกคนที่เห็นคลิปค่ะ